สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FC in Love Official รวมความน่ารักของบ้าน AB ขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love Official ด้วยนะครับ
อวยพรแน่ลูก
ขอให้พี่เบิร์ดสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ร่ำร่ำรวยรวยค่ะ
สวยมาก
พี่เบิร์ดนี่เป็นคนตัดให้เหรอ พี่เบิร์ดเป็นคนตัดชุดให้
ตัดชุดให้แล้วก็ปักคิตตัน5A คนนี้นะ
ป๋า
ปักไข่พร้อมใส่เลย
คือเลิศคักแต่เพียว่าเมีย สมพอเพิ่นมาใกล้ฮอดเมื่อจีเปิดเทอมแล้วเพิ่นย่านเพิ่นขึ้นฮอดหมู่แล้วเนาะ มันก็มีคน support มาเรื่อยๆ
ยังอีกชุดหนึ่งเด้อ
เอา เนี่ย ต้องเต้นให้มันกระชับกระเฉงเด้ มองมองมองน่ะนะ เอาไหมเต้นไหมไหม
เจ้าเสียงเจ้าของใด
<laughs> เอาเจะของมาท่านได้ใส่รองเท้าดี
ที่บ่อยากเห็นขาหยัง
แค่ว่า ถ้าจะใส่ได้มันต้องใส่รองเท้าแล้วก็ลองเต้นดู มันสีเคียงบอกความหมายมันลาม
บ่ละอันนี้บ่ใช่เกิดมันสิปีนมันนี่พอดี เพราะว่า
เจ้าสภาพกับพวงลมนะจ้าเด้อ
สูตรมันบ่ติดขาแม่ย่างง่าย
<laughs> เออ
เวลาจะเดินขึ้นทำยังไงแม่บอก จับ จับตรงขอบ
เออ
ที่แคบ
เวลาปล่อยมาที่นี่ปล่อยเราต้องนั่นจะขวางเด้อต้อง
บิดไป ปล่อยแล้วก็ต้อง จัดตรง
นั่นจะขวางจัดระเบียบสุดจะขวางเด้
เวลานั่ง
จัดระเบียบหน้าด้วย
มันจะมีขอบวง
<laughs>
นั่งลงไปเลยเอาขอบวงนั่ง
ไม่ก็แต่งให้มันเข้ากับชุดสีชมพูไง
ถ้าหนูดันมาข้าง หนูจะดู ก็นั่งทับก่อน เพราะยืนไม่รู้มันจะ ระวังโอเค
เออ เอาฟ้อนด้วยนี่ฟ้อนฟ้อนนางเอกฟ้อนนางเอก ฟ้อนนางเอกแม่จ้าเออนั่นแหละเออนั่นแหละ
นางเอกเนี่ยนี่
นางเอกแพรวามาเลยจ้า มาเลยแพรวานางเอกแพรวามาเลยจ้า
นางเอกแพรวามาแล้วจ้า
แล้วมาดิ
ตายเนี่ย
เฮ็ดดีๆลูก
เพิ่นกำลังเห่อสุดไม่พี่น้อง ชุดกระโปรงฟู เออ เราเพิ่นน่ะ สู้ๆ นะ อย่าล้มนะ อย่าพาล้มนะ สู้ๆ นะ <laughs> เบิ่งก่อนแล้ว <laughs> เบิ่งก่อนแล้วมาเรียน